ในวันนี้เนี่ยเราจับผู้ต้องหามาได้จะมาให้สัมภาษณ์ตรงนี้เลย ในคดีตบหัวเด็กแย่งหนังโป๊ดูผู้ร้ายคนนี้เนี่ยได้ฉายาว่า นักเลงสยิว ไปพากผู้เฒ่าเขา อีกนะฮะอีกคดีหนึ่ง
เอาเลยไหมครับ
เดี๋ยวสิร้อยใช้คดีไอ้โอ้โห เขานี่หนีไปทั่วประเทศไทยตอนนี้เนี่ย จับมาได้แล้ว เบิกตัวผู้ต้องหาเลยฮะ
มาแล้วครับ
ใจเย็นครับคุณใจเย็นครับใจเย็นครับฝากด้วยทีนึง
พี่นักเลงสยิวเขาไปทำอะไรผิดมาครับคุณตำรวจ
เจ็ดแมม มันตบเด็กเอาหนังโป๊ หรือเป็นผู้ชายแล้วเห็นว่า
ตบเด็กเอาหนังโป๊ เอาแผ่นสุดท้ายด้วย
โอ้โหแล้วคุณทำไปได้ไงครับแล้วข่าวเรื่อง swinging กับอาซิมอาม่าร้านโจ๊กนี่เรื่องจริงไหมครับ
ไม่เลื่อยสักคน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือให้กูเลย
ไม่เหลือให้กูเลย
แล้วคุณทำอย่างนั้นไปทำไมครับ
อ๋ออันนี้ผมก็
คุณทำไปทำไมครับ
ไม่เหลือฮะไม่เหลือ
อัน อันนั้นผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าผมทำไปทำไมครับผมไม่รู้ตัวเลย
นี่ขนาดไม่รู้ตัวนะฮะเนี่ย
โอ้โหสื่อสื่อมวลชนขอที่นะครับ
บอกตรง